โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม passkung gamer review นะฮะ วันนี้เราก็จะมา อยู่ในช่วงใหม่นะฮะ เป็นช่วง เขาเรียกว่า Cast Game iPhone นะฮะ by passkung gamer review นะฮะ เกมนี้นะฮะทุกคนรู้จักกันดีนะฮะ Dream League Soccer นะฮะ เป็นเกมที่ถือว่า ติดอันดับนะฮะในช่วงปี 2012 เลยทีเดียวนะฮะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ระบบของเกม กูกดอะไรวะเนี่ย
คณะบุคคลพร้อมใจไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง
แป๊บหนึ่งฮะโอเค ระบบของเกมนะฮะ ก็ยังเป็นที่ น่าทึ่งอยู่นะฮะ เรามาดูที่ทีม Management นะฮะ อ่านว่าอะไรช่างไม่เหอะนี่ก็จะบอกรายชื่อนักเตะที่คนมีนะฮะ เกมนี้ก็โหลดฟรีนะฮะใน App Store หรือ Play Store นะฮะ อันนี้ก็ ให้ตั้งชื่อทีมเองหรือว่าแม้แต่สร้างตัวนักเตะเองก็ว่าได้นะฮะ หรือว่า จะซื้อนักเตะโด่งดังนะฮะ ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ อย่างเช่น transfer นะฮะ ตัวที่ search ถ้าเราไม่ search เนี่ย ก็จะมีแต่นักเตะ ติด top นะฮะ อย่างเช่น นี่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ไปโหลดกันเองแล้วมาเล่นกันเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ